คุณเชื่อไหม สมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือคุณทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมันเริ่มจากอิฐก้อนโตที่หนักเกือบกิโล ย้อนกลับไปปี 1983 Motorola ปล่อยมือถือรุ่นแรก DynaTAC โทรได้ไม่กี่สิบนาที ต้องชาร์จนานเป็นชั่วโมง ใครมีตอนนั้นโคตรเศรษฐี 10 กว่าปีต่อมาโนเกียโผล่มาเปลี่ยนเกมทำมือถือเล็กลงใช้ง่ายขึ้น จนกลายเป็นตำนาน Nokia 3310 ที่ขึ้นชื่อว่าทนทานพังยาก แบตอยู่ได้เป็นสัปดาห์ แต่คำว่าสมาร์ทโฟนจริง ๆ ต้องย้อนไปปี 1994 เครื่องที่ชื่อ IBM Simon โผล่มา มันโทรได้เหมือนมือถือ แต่ยังมีจอทัชสกรีน เช็คอีเมล จดโน้ต เล่นปฏิทินได้ในเครื่องเดียว นี่แหละ ต้นแบบสมาร์ทโฟนของจริง แล้วปี 2007 สตีฟ จ็อบส์เดินขึ้นเวทีพร้อม iPhone มือถือที่ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ แต่มันคือคอมพิวเตอร์พกพาที่รวมอินเทอร์เน็ต เพลง เกม กล้องเอาไว้ในจอ สัมผัสเครื่องเดียว จากมือถือที่เคยถูกเรียกว่าอิฐ กลายมาเป็นสมาร์ทโฟนที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ และทุกวันนี้คุณก็กำลังใช้มันอยู่ในมือ